บทที่สามสิบเจ็ด ธรรมะมีค่ากว่าทรัพย์สิน ฉบับนี้จะยังไม่เล่าเรื่องพระมหาเทวะต่อ ทั้งนี้เพราะอยากจะจบจดหมายของท่านผู้อ่านที่ ทั้งนี้เพราะอยากจะตอบจดหมายท่านผู้อ่านให้หลายๆฉบับค่ะ ก่อนอื่นขอท่านผู้อ่านโปรดอนุโมทนาบุญกับคณะอาจารย์ ดอกเตอร์ดารวรรณเด่นอุดม ซึ่งนำผู้ปฏิบัติธรรมจำนวน หกสิบหก ท่าน สู่แดนพุทธภูมิ อินเดีย เนปาล ศรีลังกา ระหว่างวันที่ สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อาจารย์สุจิตราได้รับเชิญให้ไปบรรยายด้วย ขอเรียนว่าผู้แสวงหาบุญคณะนี้ ล้วนเป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยศรัทธาและโภคทรัพย์ ทำบุญกันไม่อั้นเลย ได้เห็นเศรษฐีตัวจริงก็ในคราวนี้เอง วัดที่คณะนี้ทำบุญมากที่สุดคือวัดไทยกุสินารา เฉลิมราช ซึ่งมีท่านเจ้าคุณพระราชรัตนรังสี เป็นเจ้าอาวาส งานนี้อาจารย์ก็โกยบุญเต็มที่ตามประสาคนงกบุญ เป็นวิทยากรบรรยายสลับกับอาจารย์ ดอกเตอร์ดารวรรณ กลับถึงเมืองไทย เสียงหาย แล้วก็เจ็บคอมาก แต่ไม่มีเวลาไปหาหมอ เพราะงานเข้าแถวรอยาวเหยียดเลยค่ะ จดหมายฉบับแรกเขียนมาจากคุณทิพวรรณดังนี้ อ่านผลงานของอาจารย์รู้สึกประทับใจและยินดีมาก ที่มีผลงานอันเป็นเครื่องกล่อมเกลาความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของผู้คน นับว่าเป็นผลงานที่ทรงคุณค่าทีเดียวค่ะ ดิฉันมีความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมเป็นอย่างมาก และพยายามปลูกฝังให้กับลูกสาวคนเดียวของดิฉัน ด้วยคิดว่าพ่อแม่คงไม่อาจดูแลปกป้อง และช่วยเหลือลูกได้ตลอดเวลา ความตั้งใจและใฝ่ดี ความดีและเกรงกลัวต่อบาปของลูกเองเท่านั้นที่จะคุ้มครองลูกได้ อาจารย์เห็นด้วยไหมคะ สุดท้ายนี้ดิฉันและครอบครัว ขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์มีผลงานดีๆ และมากด้วยคุณค่าตลอดไปค่ะ คุณทิพวรรณคะ อาจารย์เห็นด้วยกับคุณมากๆ และอยากให้พ่อแม่ทุกคนสอนลูกเหมือนที่คุณสอน การให้ธรรมะลูกมีค่ากว่าการให้ทรัพย์สินเงินทอง เพราะอย่างแรกเขาจะนำไปใช้ได้ไม่รู้จักหมด แต่ อย่างหลังหากใช้ไม่เป็นก็หมดได้ในเวลาอันรวดเร็ว พ่อแม่บางคนไม่ให้ธรรมะลูก ให้แต่ทรัพย์สมบัติ บางครั้งก็หามาได้ด้วยการทุจริต พ่อแม่ตายก็ต้องไปชดใช้กรรม ลูกๆอยู่ทางนี้ก็ไม่ได้บุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ แถมฟ้องร้องแย่งสมบัติกันอีก เรียกว่าขาดทุนทั้งคนเป็นคนตาย ไม่ดีเลยใช่ไหมคะ ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้อาจารย์ และอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณและครอบครัว ประสบความสำเร็จในการอบรมปลูกฝังธรรมะให้กับลูกสาวคนเดียวค่ะ เชื่อได้เลยว่าลูกสาวคุณจะต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่งดงาม และเพียบพร้อมด้วยคุณธรรมความดี มีครอบครัวที่อบอุ่นและมั่นคงต่อไปในอนาคต ขออนุโมทนาค่ะ ฉบับที่สอง คุณวรัญญา เขียนมาดังนี้ หนูชอบการตอบปัญหาของอาจารย์มากค่ะ อาจารย์มีอะไรที่คล้ายแม่หนูมาก หนูอยากได้อาจารย์เป็นแม่คนที่สองของหนูจัง หนูมีปัญหาถามอาจารย์ค่ะ คือลูกชายหนูอายุสิบเก้าปี ตอนนี้อยู่ที่สถานพินิจแห่งหนึ่ง มันเป็นความทุกข์มากๆ แรกๆหนูก็เหมือนคนบ้าฟุ้งซ่าน ไม่กินไม่นอนเอาแต่คร่ำครวญ วันหนึ่งฟังวิทยุ เจอพระเทศเกี่ยวกับทุกข์ที่เกิดจากลูก เลยทำให้หนูตาสว่างขึ้นมาบ้าง ตั้งใจสวดมนต์จากหนังสือสวดมนต์ของหลวงพ่อจรัญ สวดทุกบทเลยค่ะ หนูอยากถามอาจารย์ การสวดพาหุงมหากา จะทำให้อานิสงส์ถึงลูกชายของหนูไหมคะ หนูภาวนาให้เขาอยู่รอด อยู่ได้ ผิดจะเป็นครูค่ะ หนูคิดคนเดียว หนูเริ่มถือศีลภาวนาตั้งแต่ลูกชายหมดอิสรภาพ ตอนนี้เป็นเวลาเดือนกว่าแล้วค่ะ หนูรู้สึก หนูอยู่ได้แล้ว และรู้สึกว่าลูกชายหนูก็เริ่มทำใจได้ดีขึ้นมากค่ะ หนูอยากให้อาจารย์แนะนำเกี่ยวกับการไปถือศีลที่วัดอัมพวันค่ะ หนูมีลูกสาวอายุห้าขวบ อีกคนหนึ่ง จะพาเขาไปด้วยได้ไหมคะ ท้ายนี้หนูขออาราธนาคุณพระรัตนตรัย คุ้มครองอาจารย์และทุกคนที่เกี่ยวข้องกับอาจารย์ให้ปลอดภัย มีความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ คุณวรัญญาคะ อาจารย์ตกลงรับเป็นคุณแม่คนที่สองของคุณค่ะ และขอบอกลูกสาวคนล่าสุดคนนี้ว่า ต้องเข้มแข็งค่ะ ปัญหาที่คุณและลูกกำลังเผชิญอยู่ เมื่อเทียบกับปัญหาที่เราจะต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสาร แม่ส่งหนังสือมาให้แล้ว นำหนังสือไฟไหนไปให้ลูกอ่าน และให้เขาสวดมนต์ตามที่แม่แนะนำไว้ในหนังสือ เมื่อกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ท่านอาจารย์พันเอกพิเศษทองคำศรีโยธิน บอกแม่ว่า ไปสอนเด็กๆที่สถานพินิจ นำหนังสือไฟไหนเล่าร้อนเท่าไฟนรกไปให้อ่าน มีเด็กหลายคนร้องไห้มาบอกว่า ออกไปจะกราบเท้า ขอโทษคุณพ่อคุณแม่ จะไม่ทำความผิดอีก ท่านอาจารย์ก็มาอนุโมทนากับอาจารย์ที่ทำให้เด็กๆคิดได้ การที่คุณสวดมนต์นั้น ลูกชายได้รับอานิสงส์ด้วยแน่นอน ลูกชายของแม่ก็เคยมีปัญหา แม่ก็แก้ด้วยการสวดมนต์และอธิษฐานจิต ขอให้ข้าพเจ้ามีลูกดี ก็ได้ผลค่ะ คุณพาณิชย์ผู้ซึ่งกลายมาเป็นศิษย์ของหลวงพ่อ ก็เคยมีทุกข์มาก ทั้งเรื่องลูกและสามี ในที่สุดแก้ทุกข์ได้ด้วยการสวดมนต์และเข้ากรรมฐาน เดี๋ยวนี้หน้าตาผ่องใสไม่ต้องทุกข์อีกต่อไป เจอกันทีไรก็ต้องบอกว่า เดี๋ยวนี้สามีหนูดีมาก ดีมากๆ ดียิ่งกว่าแต่ก่อนหลายเท่า แทบไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ สรุปว่าให้คุณสวดมนต์ต่อไป ส่วนเรื่องไปวัดนั้น เขาอนุญาตให้เด็กอายุแปดขวบขึ้นไป และพ่อแม่ต้องบังคับลูกได้ว่าจะไม่รบกวนคนอื่นเขา ทั้งนี้เพราะที่วัดมีคนไปปฏิบัติกันมาก แม่ครูที่สอนท่านก็เหนื่อย หากมีเด็กๆไปรบกวนสมาธิคนอื่น จะเป็นการเพิ่มภาระให้ท่าน เท่าที่แม่พบมา เด็กๆที่ไปกับพ่อแม่ก็ตั้งใจปฏิบัติดี บางครั้งดีกว่าวัยรุ่นบางคนเสียอีก ที่ไปชกต่อยกัน และถูกเชิญให้กลับบ้าน แบบนี้บาปมาก เพราะเขาให้ไปสร้างความดี กลับไปสร้างความชั่ว ขอให้คุณสวดมนต์ต่อไปนะคะ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ทุกข์มีไว้ให้กำหนดรู้ มิใช่มีไว้ให้ทุกข์ ต้องใช้ปัญญากำหนดรู้ แล้วก็ละให้ได้นะคะ แม่ที่สองขอเป็นกำลังใจค่ะ ฉบับที่สาม คุณแม่ลูกสี่เขียน มาหน้าครึ่ง ความว่ามีลูกชายสี่คน เป็นลูกของสามีคนแรกหนึ่งคน ลูกของสามีปัจจุบันสามคน เคยทำแท้ง เลิกกับสามีคนแรก เพราะเขาติดยา สามีคนปัจจุบันเป็นคนดีมาก นับถือศาสนาอิสลาม ขณะที่คุณนับถือพุทธ สามีไม่ทราบว่าคุณเป็นพุทธ ถามว่าอาจารย์คะ หนูหลอกสามีว่าเป็นอิสลาม หนูบาปไหมคะ ตอบว่า ถ้าไม่อยากบาปก็บอกเข้าไปตรงๆ อย่างที่บอกกับอาจารย์ว่าหนูศรัทธาพุทธมาก ไม่อาจเปลี่ยนแปลงไปทางอื่นได้ หนูชอบสวดมนต์คาถาชินบัญชร สวดทุกวันที่ไปทำงาน วันไหนไม่ได้ไปทำงาน ก็ไม่ได้สวด เพราะหนังสืออยู่ที่ทำงาน สวดมานานแต่ยังต้องดูหนังสืออยู่ ตอนนี้ก็ซื้อหนังสือสวดมนต์ที่มีบทพาหุง กำลังพยายามสวดอยู่ค่ะ ก่อนบอกกับเขาก็ให้สวดมนต์แผ่เมตตา ให้เขาเป็นการเคลียร์พื้นที่ไว้ก่อน เวลาพูดก็บริกรรมในใจ ใช้คาถาสมเด็จพระพุทธจารย์โต ว่าเมตตาคุณนางอรหังเมตตา ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี การที่สามีของคุณเป็นคนดี เขาก็ต้องใจกว้าง ยอมรับให้คุณนับถือศาสนาพุทธ มีตัวอย่างมากมาย ที่สามีภรรยาต่างศาสนากัน แต่อยู่กันได้ด้วยความผาสุก ยกตัวอย่างสมัยที่อาจารย์เรียนปริญญาเอก อยู่ที่คณะอักษรศาสตร์จุฬา แต่เรียนไม่จบ ไปจบที่มหาวิทยาลัยมคธประเทศอินเดีย อาจารย์ที่สอนวิชาพระพุทธศาสนา มหายาน ท่านเป็นคริสต์ สามีเป็น มุสลิม ท่านยังพูดติดตลกว่า ในบ้านเลยมีทั้งพุทธคริสต์อิสลาม และเมื่ออาจารย์ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยมคธ อาจารย์ที่สอนทางพุทธก็เป็นมุสลิม และเข้าใจพระพุทธศาสนาดีกว่าชาวพุทธบางคนเสียอีก ยกตัวอย่างอาจารย์แล้วก็ขอยกตัวอย่างลูกศิษย์บ้าง ลูกศิษย์ของอาจารย์มีหลายคนที่พ่อเป็นมุสลิม แม่เป็นพุทธ ส่วนลูกก็เป็นพุทธตามแม่ อาจารย์ถามว่าแล้วคุณพ่อไม่บังคับคุณแม่ให้มาเป็นมุสลิมหรือ เขาตอบว่าพ่อกลัวแม่ครับ ในบ้านแม่ใหญ่ที่สุด แต่แม่ก็ไม่บังคับพ่อให้มาเป็นพุทธ เพราะถือว่าศาสนาไหนก็สอนให้คนเป็นคนดีทั้งนั้น มีตัวอย่างมากมายที่อาจารย์พบ อย่างเพื่อนคนหนึ่ง สามีเขาเป็นมุสลิม เวลาสังสรรค์กัน เขาก็เข้ากับพวกเราได้ดี พวกเรารับประทานหมู เขาก็ไม่รังเกียจ แต่ก็ไม่รับประทานด้วย เพื่อนๆก็ให้ความนับถือเขา เพราะเขาเป็นสุภาพบุรุษที่น่านับถือมาก ครั้งหนึ่ง มหาวิทยาลัยที่อาจารย์สอนอยู่ จัดสัมมนาเรื่องวัฒนธรรมอิสลาม วิทยากรท่านหนึ่งเป็นมุสลิม ท่านพูดน่าฟังมาก ท่านบอกว่า คนที่เบียดเบียนศาสนิกอื่น เป็นคนคลั่งศาสนา และเป็นคนที่ทำผิดพระประสงค์พระเจ้า พระเจ้าสอนให้เคร่งศาสนา แต่ไม่ได้สอนให้คลั่ง ท่านบอกว่า คนที่อ้างพระเจ้าแล้วเบียดเบียนศาสนิกอื่นนั้น เป็นคนที่แม้พระเจ้าก็ทรงรังเกียจเขา เท่าที่อาจารย์สังเกต คนที่มีการศึกษา เขาจะเข้าใจศาสนาดีกว่าคนที่ไม่มีการศึกษา อย่างมุสลิมที่เป็นนักวิชาการ เขาก็จะพูดดีมาก เขาจะตำหนิคนที่ก่อความวุ่นวายให้กับสังคม โดยอ้างว่า เป็นเทวบัญชาของพระเจ้า ซึ่งความจริงแล้ว คนพวกนี้อ้างไปอย่างนั้นเอง พระเจ้าทรงมีพระกรุณาต่อมนุษย์ทุกคน พระองค์ไม่สอนให้เบียดเบียนกัน ผู้ที่เบียดเบียนคนต่างศาสนากับตนโดยอ้างว่าทำเพื่อพระเจ้านั้น เป็นการกล่าวตู่พระเจ้า และทำให้มัวหมอง ให้แก่ศาสนาของตน สรุปว่า คุณแม่ลูกสี่โชคดีแล้ว ที่มีสามีเข้าใจ และอภัยให้ในทุกเรื่อง คุณต้องเลิกเล่นการพนันให้ได้ เพราะผิดหลักคำสอนศาสนา ทั้งศาสนาพุทธและศาสนาอิสลามนั้นเทียว และการที่ญาติสามีพูดว่า ผัวเมียกัน ถ้านับถือศาสนาต่างกัน จะทำให้ทำมาหากินไม่ขึ้น บาปกรรมที่ทำก็จะตกอยู่กับสามี นั้นไม่เป็นความจริง เพราะใครทำบาปคนนั้นก็บาปเอง ทำบาปแทนกันไม่ได้ เรื่องนี้พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ชัดว่า อัตนาวกตังปาปัง อัตนาสังกลิสติ อัตนาอกตังปาปัง อัตนาวะวิสุจติ สุทธิ อสุทธิปัจจตัง นานโยอัญญังวิโสทเย ตนทำบาปเอง ตนก็เศร้าหมองเอง ตนไม่ทำบาป ตนก็บริสุทธิ์เอง ความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตน คนอื่นจะให้คนอื่นบริสุทธิ์แทนไม่ได้ สุดท้ายนี้อาจารย์ขอเอาใจช่วยให้หนูเป็นคนมีจิตใจเข้มแข็ง และสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัวเสียให้ได้ สามีของหนูจะได้ไม่ถูกญาติเขาตำหนิติเตียน ขอให้โชคดีค่ะ ฉบับที่สี่ผู้ใช้นามแฝงว่ากัลยาณมิตรสระบุรี เขียนมาดังนี้ อ่านคอลัมน์ใต้ร่มมณฑารพท่านอาจารย์ได้ตอบจดหมายที่เขียนจากประเทศเยอรมนี ดังที่ดิฉันได้ตัดจากหนังสือและขีดข้อความมาด้วยนั้น ดิฉันเองก็เป็นอย่างเดียวกับคุณที่อยู่เยอรมัน รักษามามาก แต่มาใช้ยาที่ทำจากเสลดพังพร ตามที่ได้ส่งตัวอย่างมาให้ ซึ่งเป็นของโรงพยาบาลอภัยภูเบศร จังหวัดปราจีนบุรี ถ้าสนใจติดต่อทางโรงพยาบาล และร้านขายยา คุณกัลยาณมิตรสระบุรีคะ อาจารย์ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงที่คุณมีกุศลจิตต่อเพื่อนมนุษย์ ขออนุโมทนาโฆษณายาที่คุณเมตตาส่งกล่องตัวอย่างมาให้ อาจารย์เองเคยไปชมโรงพยาบาลแห่งนี้ และซื้อผลิตภัณฑ์มาหลายอย่าง ยาที่คุณส่งกล่องมาเป็นตัวอย่างชื่อภาษาไทยว่า ยาครีมพยายอ ภาษาอังกฤษ ครีมพยายอ สรรพคุณรักษาโรคเริม งูสวัด ราคากล่องละ ยี่สิบห้า บาท ผลิตโดย มูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร สามสิบสองทับเจ็ด หมู่ สิบสอง ถนนปราจีนอนุสรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี รหัสไปรษณีย์ สองห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เจ็ด สอง หนึ่ง สาม หก หนึ่ง ศูนย์ แฟกซ์ ศูนย์ สาม เจ็ด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด เก้า หวังว่าท่านผู้อ่านที่กำลังเป็นโรคนี้จะได้ประโยชน์สูงสุด คืออำลาจากโรคเริมชั่วนิรันดรนะคะ ขออนุโมทนาในกุศลจิตของคุณกัลยาณมิตรสระบุรีอีกครั้งค่ะ